เราจะพาไปไฮกิ้งกันต่อนะคะวันนี้ไปที่นี่ค่ะ Castle Rock นะคะเดินเดินเดินแล้วก็เดิน exercise ค่ะวันนี้วันว่างก่อนเดินทางกลับมิชลีนะคะ how far i n d i s t a i l s อันนี้ไม้ทุ่มไม้ทุ่มไ้ไหมอ่าขึ้นหนึ่งลงหนึ่งนะคะก็ประมาณ2ไม้เท่ากับ4กิโลเมตรนะคะโอเคค่ะเราทำได้ค่ะต้องเลือกระหว่างทางขึ้นชันหรือค่อยไต่นะคะอันนี้เราเลือกทางที่จะค่อยไต่ไปเพื่อที่จะลงมาง่ายๆ เพิ่งเริ่มต้นก็หอบแล้วค่ะคอลร์โดเป็นเมืองที่แบบใครที่ชอบไฮกิ้งเดินป่านะคะแนะนำมานะคะที่นี่ชื่อเมือง c คสเซ e r ร็อ Look at all the little teeny tiny rocks and stuff. It's almost like it's concrete or something. You got little teeny rocks in the big rock. Yeah. That's kind of weird. That's weird. Yeah. It's, it's not a solid one. rock. It's human mega just like make themselves. No, natural. Natural. natural make. make.

มากวันนี้อากาศแดดร้อนแจ่มใสมากะคะ่ะเหมาะการเดินป่าเดินเขาจริงๆะคะ่ะวันนี้เงียบไม่มีคนนะคะตรงนี้ไม่น่าจะไม่ใช่ที่ป๊อปปูล่าเท่าไหร่เนาะ Are you tired yet? Never Never l ล l ว Never tired มังกี้คลานเ,เ,เ,เริ่มชันแล้วนะคะ หอบละหอบละจุดพักร้อนหอบละค่ะเ้ยอโยเคยูนีเดบรกเราไม่ need t e break หน้าอุ่นดีน่าตัดวินรู้สึกว่าไปต่อค่ะ huh? ทันมากเลยสะดุดหินอ่ะเด่ยเวิสวยมากโออัพอัพอัพ

ขึ้นยอดแล้วนะคะเรียแอเรียแอค Break time Verse no 3 No b r e เรียแ hurry up ยุ่งโอเคโอเคโอเค let's go ใกล้ถึงกันแล้วนะคะยอดดอยอยู่แค่เอื้งเราทำได้ค่ะ ไปกันเลยค่ะวันไกลามากวันนี้ตอนนี้เริ่มหายใจไม่ค่อยถนัดเพราะว่าขึ้นที่สูงนะคะออกซิเจนเริ่มไม่ค่อยมีค่ะ สุดๆเลยกอเคโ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 อคโโอเคโอที่สเดเรากเมาถึงนะคะ top the rock, huh? ออเคอคอเ It's windy get some heat Feels good I have some snack have to go down now slowly slowly okay we're on top we make it. How long we spend for up 30 minutes? 30 minutes, yeah. Yeah, good. After the minute, it's p e n n for almost an hour. Okay. Mm hmm. Thin air. Thin air. Hi, I h o v e y o t I o n t k n o Okay. difficult t <Okay. S 1> breathe. เดินลงนะคะ ha, ต่อไปเราก็จะเดินทางลงเขานะคะจะลงอีกเส้นทางหนึ่งตอนขึ้นขึ้นทางหนึ่งนะคะมันจะเป็นแบบวงกมลมรอบเขาเลย ข้อที่หนึ่งของการขึ้นเขานะคะต้องถือน้ําดื่มขึ้นมาด้วยนะคะเราไม่รู้ว่าระยะทางของการเดินจะไกลหรือใกล้แต่มอกันไว้ก่อนคือต้องมีน้ําดื่มนะคะแล้วก็อาจจะเป็นแน็คแบ็กก็ได้นะคะเป็นถั่วอะไรเงี้ยเพื่อว่าเราต้องการโปรโตีนเสริมแรงในการเดินนะคะโอเคค่ะไปต่อกันเลยค่ะ อา่นี่เคือสวยมากนะคะตอนลมสวยสลมเย็นสบาย It's hot, like here's one of those. Oh yeah. We're right here, but there's like nothing at the end. นทางวนลมเลยนะคะเดินไต่เขาชมธรรมชาติความสวยงามธรรมชาตินะคะอันนี้แดดกำลังปเปี้งยงเลยค่ะแดดมากเลย คนไม่เยอะดีนะคะวันนี้วันจันทร์ไม่มีคน ทางชันมากเลยในที่สุดก็ถึงตรงตปีนเขาแล้วนะคะจะไปขึ้นรถกลับบ้านกันค่ะ

จบทริปเดินประมาณ2ชั่วโมงค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ